มีเรื่องของ สปอนเซอร์คาดอกครับมีรายงานบอก Infinite Athlete เนี่ยจ่อเป็นสปอนเซอร์คาดอกเชลซีรายใหม่แล้วนะครับ เมื่อวานนี้มีข่าวกับ ทางฝั่งของ Riyadh Air ครับวันนี้กลายเป็น Infinite Athlete อีกแล้วนะฮะขณะเดียวกันครับ The Athletic รายงานว่าอังเดรซันโตสเนี่ยสร้างความประทับใจในช่วง pre-season กับเชลซีแต่โปเชติโน่เนี่ยอยากเห็นซันโตสครับ เรียกว่าเก็บประสบการณ์ในการลงเล่นทีมชุดใหญ่เป็นประจำก็เลยทำให้อังเดรซันโตสถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทาง Nottingham Forest นะฮะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีรายงานว่าบรูโน เบเดชิลแล้วก็ romeo lavia ครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นชุดใหญ่ครับที่ลงฝึกซ้อมที่คอปแฮมนะครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้ไม่ได้ติดทีมชาตินะฮะ แล้วก็ มีภาพจาก IG ส่วนตัวของรีซเจมส์ครับบอกว่ารีซเจมส์โพสต์แล้วบอกว่าเตรียมที่จะกลับมาแล้วในเร็วๆนี้นะครับก็จริงๆก็ถือว่าตามคาดนะฮะเพราะว่ารีซเจมส์นี่ตอนเจ็บเนี่ยก็พักประมาณสักเกือบเกือบเดือนประมาณนี้นะฮะ ขณะเดียวกันเลียมทูมี่ครับเจดีแอตเลติกครับรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยได้บอกกับมิเคโลมูดริกครับให้ลดการเล่นยิมลงเนื่องจากมีความกังวลว่ามูดริกเนี่ย จะเล่นยิมมากจนเกินไปนะครับบางทีอาจจะทำให้กล้ามเนื้อมันมีปัญหาได้หรือว่าอยากให้ไปโฟกัสเรื่องอื่นเพราะช่วงหลังสังเกตได้ฮะถ้าใครติดตาม IG ของทางมูดริกเนี่ยมูดริกจะโอ้โหเล่นยิมเยอะมากร่างกายหนาขึ้นจริงครับแต่ว่านะฮะตอนนี้อาจจะต้องไปเพิ่มในส่วนอื่นแทนนะฮะ ขณะเดียวกันครับมีบทสัมภาษณ์ของ enzo เฟอร์นันเดสครับพูดถึงตำแหน่งในสนามของเขาครับเขาบอกว่าตอนนี้ผมเล่นแบบขยับขึ้นไปด้านบนมากขึ้นแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยเล่นมาแล้วทั้งตำแหน่งหมายเลข5และหมายเลข8ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับเพียงแค่มันมีความแตกต่างในการยืนตำแหน่ง ถ้าเล่นหมายเลข5ก็ต้องยืนใกล้กองหลังมากขึ้นและถ้าเล่นหมายเลข8ก็ต้องขยับไปช่วย กองหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นความเห็นของ Enzo เฟอร์นันเดสนะฮะ ขณะเดียวกันครับ Daily Mail รายงานบอกว่าเจ้าของทีมเชลซีเนี่ยยื่นขออนุญาตก่อสร้างให้ศาลทางแฮมเมอร์สมิธแล้วก็ฟูลแลมพิจารณาแล้วนะครับเพื่อขอก่อสร้างรูปปั้นสูง8ฟุต2ชิ้นนะฮะเป็นรูปสิงโตบนตราสโมสรครับโดยจะติดตั้งไว้หน้าสนามสตาฟอร์ดบริดจ์ครับรวมค่าก่อสร้าง2ล้านปอนด์ครับตอนนี้อยู่ในระหว่างขอคำปรึกษาในการสร้างซึ่งคาดว่าจะรู้ผลในเดือนหน้านะครับและการก่อสร้างในเดือนพฤศจิกายนหากได้รับอนุญาตในเร็วๆนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้นะฮะว่าปีหน้าเดี๋ยวผมไปอีกเนี่ยน่าจะได้เจอไอ้รูปปั้นไอ้ลักษณะแบบนี้นะฮะ